วันนี้วันอังคารที่
อันนี้ของบ้านอันนี้ของเขา อันนี้ของ
5 นะครับ ตุลาคม เป็น
นั่งก่อน
รุ่น
นั่งให้เรียบร้อยก่อน
ที่
ถ้าไม่เงียบไม่ได้กินแน่เลยเชื่อไหม
1นะครับ นี่คุณครูอยู่ที่พระราม 9นะครับคุณต้นครับ
การ์ตูน เป้พ่อเงียบไม่ได้กินแน่เลย ทุกคนก็รอให้เงียบอยู่ทุกคนเงียบกันหมดแล้ว
วันนี้มี13คน
โลกใบนี้ ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้ ที่มอบอาหารกลางวันมื้อนี้ ขอขอบพระคุณมากค่ะ ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่ไม้มากครับเชิญรับประทานได้เงียบๆซีอิ๊วเนี่ยเดี๋ยว ใครแกะไม่ได้เดี๋ยวจะแกะให้นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะยากลำบากนะลูก
ไม่ค่อยกินด้วย
คุณครูอยู่ที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับตรงจตุจักร ที่นี่มีเด็กอยู่14คน16แล้ววันนี้นี่คุณดีๆสาวน้อยของเรานี่เองเดี๋ยวนี้โตแล้ว ยิ้มสิ
ฟันเหรอ
ฟันหรอเดี๋ยวก็ฟันก็มา ไหนยิงฟันคุณแหลมดูดิลูก ดีๆโตเป็นสาวแล้ว เยอะแยะเลย โอ้คนนี้ก็โตเป็นสาวเนี่ยจำไม่ได้เลยเห็นไหม น้องชิวๆนี่เอง นะบรรยากาศดีมากอย่างกับติดแอร์นะครับที่เนี่ยเย็นสบาย